ชวนรู้จักที่มาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง 9 คนที่เดี๋ยวก็มาตัดสิทธิ์คนนั้นคนนี้แล้วก็ยุบพรรคนั้นพรรคนี้ ที่มาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ 60 ซึ่งทั้ง 9 คนจะมีที่มาไม่เหมือนกัน มี 3 ทาง ทางที่ 1 ศาลฎีกาคัดเลือกมา 3 คน ทางที่ 2 ศาลปกครองสูงสุดคัดเลือกมา 2 คน ทางที่ 3 มีคณะกรรมการสรรหาคัดเลือกผู้ทรงคุณวุฒิด้านนิติศาสตร์ 1 คน ด้านรัฐศาสตร์ 1 คน และอดีตราชการที่รับราชการมานานอีก 2 คน แต่ทั้งหมดทั้งปวงใครคัดอะไรมา ก็จะต้องไปสู่กระบวนการสำคัญที่สุดก็คือให้สวชุดพิเศษนี้ให้ความเห็นชอบก่อน ถึงจะได้เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ที่มาแบบนี้ถือว่าแปลกประหลาดเป็นพิเศษ เพราะสมัยก่อนทั้งรัฐธรรมนูญ 40 50 เขียนเหมือนกัน ว่าคนที่ศาลคัดเลือกมาแล้วก็ได้เป็นเลย ไม่ต้องมาผ่านสวอีกแล้ว แล้วไม่เคยมีมาก่อนเลยช่องทางสำหรับข้าราชการอดีตข้าราชการที่จะมาเป็นศาลได้ เพิ่งมีถือว่าพิเศษสุดๆ คนเหล่านี้มีวาระอยู่ในตำแหน่งนานถึง 7 ปี และคนก็เริ่มไม่พร้อมกันก็เลยหมดวาระไม่พร้อมกัน คนที่ใกล้จะหมดวาระที่สุดแล้วจะหมดวาระในเดือนกันยายน 66 หมายความว่าเขาก็จะถูกเลือกใหม่โดยสวชุดพิเศษชุดนี้แหละ แต่ชุดถัดไปที่จะหมดอายุอีก 2 คนจะหมดอายุเดือนพฤศจิกา 67 หมายความว่าจะเลือกโดยสวชุดใหม่แล้ว ส่วนอีกคนจำนวนมากก้อนใหญ่ๆ 5 คนที่มาจากสวชุดนี้ กว่าจะหมดอายุปี 70 เรียกได้ว่าเราต้องอยู่กับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่มาจากสวชุดนี้กันอีกนานทีเดียว ทางออกทางเดียวครับ ถ้าไม่อยากรอพวกเขาหมดอายุ ต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หรือการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับแล้วแก้กติกาเหล่านี้